ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักศึกษาอีกเช่นเคยเธอถามว่า เปรตมีลักษณะเป็นอย่างไร และเกิดมาได้ยังไง เปรตนั้นแปลว่าผู้ละไปหรือผู้จากไป ก็เป็น ชีวิตประเภทหนึ่งแล้วก็อยู่ในมิติหนึ่ง ในกลุ่มที่พระเจ้าทรงแสดงว่าเป็นอบายคือไม่มีความเจริญมีแต่ความเสื่อม คือมีระยะนรก คือสัตว์ที่ตกนรก แล้วกำเนิดสัตว์เดรัจฉานแล้วก็เปรตแล้วก็พวกอสุรกาย เราจะเห็นว่าสัตว์เดรัจฉานนั้นเราก็เห็นนะพวกนี้ก็เรียกอมนุษย์คือไม่ใช่มนุษย์ ถ้าถามว่ารูปร่างหน้าตาท่านก็อธิบายไว้เยอะนะฮะแต่ส่วนมากเท่าที่พบก็คือจะสูงผอม นะแล้วก็บางชนิดก็ตัวใหญ่แต่ท่านอธิบายเปรตบางชนิดนั้นไม่รู้จัก อิ่ม โตท้องเท่าภูเขาแต่ปากทะลุเข็มคือกินเท่าไหร่ก็ไม่หายอยาก และถ้าเราต้องการจะสังเกตจริงๆเนี่ยนะ คนในสมัยโบราณเนี่ยท่านศึกษาท่าน ค้นคว้าพิสูจน์ทดสอบในเรื่องเหล่านี้แล้วก็เพื่อจะสอนให้คนได้คิดได้เข้าใจถึงสภาพชีวิตในลักษณะนี้ ที่มันเกิดคำพูดที่เราเรียกว่าสวรรค์ในอกนรกในใจก็เป็นคือความคิด ที่คนรุ่นก่อนๆเนี่ย ท่านต้องการจะสอนให้คนได้คิดโดยตัวเองคือสัมผัสโดยตัวเองว่าเปรตเนี่ยมันเป็นยังไง สัตว์เดรัจฉานเป็นยังไง ตกนรกนี่เป็นยังไงเป็นอสุรกายนี่เป็นยังไงก็ท่านให้ดูที่ใจเราเอง แต่ไม่ได้หมายความปฏิเสธ พวกเปรตพวกสัตว์นรกพวกอสุรกายพวกสัตว์เดรัจฉานในภพชาติของเขานะฮะ เพียงแต่ว่าเพื่อเกิดความเข้าใจว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง เพราะเปรตก็คืออาการจิตที่หิวโหยกระสันอยากไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอไม่รู้จักหยุด ตะกะตะกราม ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แต่เห็นอะไรก็กินดะไปหมดเลย เราลองนึกดูว่าถ้าเราไปตกอยู่สภาพนั้นเนี่ยจะเป็นยังไง สัตว์เดรัจฉานก็คือโง่งมงายไร้เหตุผลไม่รู้อะไรเป็นอะไร แบบแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟ นะอย่างแบบของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยหาเรื่องให้ตัวเองตายเยอะแยะไปหมดเลย นั่นเพราะอะไรเพราะเก่งโง่ สัตว์นรกก็เหมือนกับคนที่ถูกความโกรธความอาฆาตพยาบาทความเครียดแค้นจริงจังเผาลนจิตใจอยู่ชั่วนาตาปีเนี่ย นึกดูว่าถ้าเราโกรธขนาดสัก 4-5 นาทีก็แย่แล้ว นี่โกรธอยู่ได้อย่างนั้นตลอดชีวิต วันเวลาผ่านไปด้วยความเครียดแค้นจริงจังด้วยความอาฆาตพยาบาทต่างๆเนี่ยโต้ตอบขัดแย้งกันโดยประการต่างๆลองนึกดู พวกอสุรกายก็ ต้องหาวิธีหลอกลวงบุคคลอื่นปลิ้นปล้อนบุคคลอื่นเป็น18มงกุฎ500มงกุฎอะไรต่างๆนั่นคือสภาพจิตที่เราคิดเอาได้ เวลาอยู่ในโลกจริงๆนะร่างกายจะทุรพลทั้งหมด แล้วจิตใจจะไม่สงบคือถูกแผดเผาด้วยความอยากความกระหายความเครียดแค้น แล้วเวลาถูกเผาจริงๆนั้นไม่ได้เผาเฉพาะภายในจิตแต่มันเผาข้างนอกด้วย เพราะอาการโหยหวนต่างๆเนี่ย มีท่านเล่าถึงเปรตคนคนหนึ่งที่ฉ้อโกงทรัพย์สินเงินทองของวัด แล้วก็มีอาการของความเป็นเปรตทั้งๆที่ยังไม่ได้ตาย โหยหวนกลางดึกดื่นร้องเสียงน่ากลัว มันก็เรียกว่าโหยหวนมันก็หอนเลย เสียงแหลมกรี๊ด แล้วกินได้แม้แต่อุจจาระของตัวเอง แล้วก็มีแผลหน้าก็เลียแผลตัวเองอะไรต่างๆโอ้ท่านอธิบายแล้วก็ขยะแขยง เพราะนั้นเป็นผลของความชั่ว เราอาจจะไม่เชื่อแต่ก็ไม่น่าเสี่ยง เห็นไหมว่าผลบุญผลบาปเนี่ยเราเชื่อไว้แล้วมันปลอดภัย ก็ทำให้เราไม่ทำบาปเราจะทำบุญ สมมติว่าผล จะเกิดจากการทำความดีความชั่วมันไม่สนองในถึงชาติหน้า แต่ก็สนองให้เราในชาตินี้แล้วเราไม่เดือดร้อนในชาตินี้แล้ว เพราะเรื่องเปรตก็ดีนรกก็ดีอสุรกายก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีนะฮะสัตว์เดรัจฉานมันก็มีให้เห็น นะเชื่อไว้แล้วก็ปลอดภัยที่สุดเพราะ จะช่วยเรางดเว้นบาปกรรม ที่ทำอะไรด้วยความรุนแรงของความโกรธด้วยความโลภด้วยความหลง โดยการพยายามที่จะตอบสนองความต้องการของตนโดยไม่คำนึงถึงวิธีการในการตอบสนอง ก็ต่อไปเธอถามว่าคนที่ตายไปแล้วจะทราบว่าตัวเองตายในกี่วันอันนี้ตามปกติเขาก็รู้ก่อนจะดับนะครับ หรือถ้าตายโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีสัญญาณเกิดขึ้นภายในใจ สำนวนบาลีท่านเรียกว่ากัมมารมณ์กัมมานิมิตารมณ์คตินิมิตารมณ์กัมมารมณ์ก็คือความดีความชั่วที่เราเคยทำในอดีตเนี่ย มันจะปรากฏขึ้นภายในใจของคน คือเรารู้เราเห็นในใจของคน พูดง่ายเราเห็นด้วยตาใจ แล้ว กรรมเหล่านั้นแหละมันก็จะกลายเป็นจุดยึดเหนี่ยวของเรา และจะทำให้เราพบเราเห็นว่าเราตายจากนี้คติเราจะไปอยู่ที่ไหนเพราะงั้นเราจึงถ้าลองสังเกตคนที่ตายเนี่ย ก่อนจะดับจิตในบางทียิ้มแสดงเป็นสุขมากที่ได้ตายเนี่ย บางคนแสดงอาการทุรนทุรายหวาดกลัววิตกกังวลดิ้นพล่านร้องไห้โหยหาอะไร แสดงว่าสิ่งที่แกเห็นด้วยตาใจของแกนั้นเป็นที่เป็นพวกอบายดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นสัตว์นรกอาจจะเป็นเปรตอาจจะเป็นอสุรกายอาจจะเป็น สัตว์เดรัจฉานอะไรแล้วแกก็กลัวขยะแขยงไม่ต้องการจะเป็น นี่ก็คือสิ่งที่แกรู้ แต่ทีนี้บางครั้งบางคราวในกรณีอุบัติเหตุ ก็ถ้าลองสังเกตเรื่องราวต่างๆเนี่ย บางครั้งอาจจะช้านิดหน่อยแล้วก็รู้ บางครั้งก็รู้ก่อนล่วงหน้าเป็นคลับคล้ายคลับคลาเพราะว่าแบมแบมคือไม่ได้ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นเวลาคนนั้นตายไปเราลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็มาพูดว่าพูดเป็นลางมีการกระทำเป็นลางมีคำกล่าวเป็นลางอะไรต่ออะไรเนี่ย แต่สรุปที่สุดก็คือว่า เราสู้เตรียมตัวไม่ได้ คือทำใจเราให้หนักแน่นอยู่ด้วยคุณธรรมความดีทั้งหลายเนี่ย ตัวนั้นมันเป็นสัมผัสตรงเพราะว่าเขาตายไปแล้วเนี่ย คือว่าใครจะมาอธิบายว่ารู้เมื่อไหร่เนี่ยการบอกก็คือบอกตามหลักฐานต่างๆที่ท่านแสดงเอาไว้เท่านั้นเอง เป็นเรื่องสัมผัสตรงมันดีที่สุดก็คือเรารักษาคุณภาพจิตเราให้ดีตายเมื่อไหร่ก็ช่างมัน เพราะว่าเมื่อจิตเราผ่องแผ้วเราก็หวังได้ว่าจะบังเกิดในสุคติ ถ้าทำจิตใจขุ่นมัวเศร้าหมองก็เสี่ยงต่อการบังเกิดในทุคติ ก็ต่อไปถามว่าถ้าเราต้องฆ่าสัตว์โดยไม่ได้ตั้งใจจะมีบาปมากไหม มันไม่รู้ฆ่าอะไรนะ แต่ตามปกติถ้าไม่ตั้งใจเนี่ยคือเจตนาเป็นเรื่องใหญ่ ทรงแสดงว่าเจตนานั้นเป็นกรรม หมายความว่าต้องมีความจงใจต้องมีความตั้งใจเช่นว่าองค์สำเร็จของการฆ่าสัตว์เนี่ย ท่านวางไว้5ข้อ 1สัตว์นั้นต้องมีชีวิต 2เราต้องรู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต 3เราต้องตั้งจิตคิดจะฆ่า 4เราต้องใช้ความพยายามอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่รู้แหละ จะทำเองจะใช้บุคคลอื่นทำจะปาจะทุบจะตีจะฟันจะยิงจะทุบเฆี่ยนอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้จะแทง ก็ไม่รู้แต่ว่าสัตว์นั้นตาย สัตว์นั้นตายโดยความพยายามนั้น แต่ถามบาปบุญมากน้อยไม่ใช่บาปมากหรือบาปน้อยก็ดูที่คุณความดีของคนเหล่านั้น เพราะคนเราถ้าสามารถฆ่าพ่อแม่ตัวเองได้นี่มันหักหรือโหดมากเลยนะ เพราะสัตว์เดรัจฉานนี่ยังไม่กล้าฆ่าพ่อแม่ตัวเองเลย บางคนเราถ้าลองมาฆ่าพ่อแม่ตัวเองได้มันก็เป็นอนันตริยกรรมก็บาปมันก็มาก จะเจตนาหรือไม่เจตนาที่จริงเป็นสำคัญถ้าวัตถุใหญ่ขนาดนั้นก็บาป แต่ว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าไม่เจตนาที่ถามเนี่ยคงไม่ไปถึงขนาดไปฆ่าพ่อแม่หรอก พ่อแม่ก็ต้องเจตนาเต็มเปี่ยมถึงจะฆ่าได้ เราลองนึกดูง่ายๆนะ มันเหมือนเราจับไฟเนี่ย โดยไม่เจตนาเลยจับไฟถามว่าร้อนไหม ก็ตอบว่าร้อนนะร้อนมากหรือร้อนน้อยมันอยู่ที่กระจับ ไปจับไฟหรือจับแรงหรือจับไม่แรงแต่ว่าที่ไม่ร้อนนะมันไม่มีหรอก ผลบาปก็จะเป็นเช่นนั้นแต่การกำหนดความมากน้อยเนี่ยต้องดูที่ สัตว์ที่เราฆ่าเจตนาในการฆ่าวิธีการในการฆ่าซึ่งต้องว่ากันเป็นรายๆไปแต่ไม่มีการฆ่าสัตว์ไหนเลยที่ไม่บาปนอกจากฆ่ากิเลส ฆ่ากิเลสอย่างเดียวนะฮะไม่บาปฆ่าอย่างเดียวบาปหมดเพียงแต่ว่าบาปน้อยหรือมากเท่านั้นเอง ก็ต่อไปถามว่า ทำไมมนุษย์จึงเข้าถึงหลักศาสนาได้ยากมันเป็นธรรมชาตินะฮะ เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งว่าสิ่งสูงสุดนี่ยากที่คนจะเข้าถึง เราไม่ต้องดูอื่นไกลนะฮะ ว่าเนินสูงสูงนี่ถามว่าคนเคยขึ้นไม่ได้กี่คนภูเขาสูงสูงไม่มีคนขึ้นไม่ได้กี่คน ยิ่งภูเขาหิมาลัยยอดเอเวอเรสต์โอ้ หาคนขึ้นได้ยากมากเลย ธรรมปฏิบัติเนี่ยมันขึ้นเป็นการก้าวขั้นตอนของ เหมือนกับบันไดสูงสูง ที่เรียกว่าสิกขาบทเนี่ยคือว่าขั้นหรือก้าวของการศึกษา เราไม่ต้องไปมองไกลแล้วเอาขนาดศีลห้าประการนี้เคยถามสอนนิสิตนักศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทลองถามดูชาวบ้านนั้น ยังไม่เคยพบว่าที่ในชั้นเรียนนะฮะหมายความในชั้นเรียนไม่ได้ถามคนที่มาวัด จะไม่เคยพบคนที่ปฏิญาณตัวเองว่ารักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์หมดจดยังไม่เคยพบเลย นั่นก็แสดงว่า คนส่วนน้อยเท่านั้นเองรักษาขนาดศีลห้าได้ เราไม่ต้องพูดไปไกลๆนะฮะเอาขนาดศีลห้านี่แหละ เพราะอะไรเพราะมันยาก คนเรานั้นมากเป็นโลภโกรธหลง มีสัตว์เป็นมากที่คนมันอยากฆ่าเพราะฆ่าแล้วมันได้เงิน มีคนเป็นมากที่คนก็อยากฆ่าเพราะฆ่าแล้วได้ผลประโยชน์ เห็นไหมว่าไอ้ตัวความโลภตัวความโกรธตัวความหลงนี่มันนำไปสู่การฆ่ากันได้ง่ายๆการจับสัตว์แบบล้างผลาญไม่ได้คำนึงถึงฤดูสัตว์วางไข่เนี่ยแสดงว่าโลภหลงเกินไปคล้ายๆกับตัวเองจะอยู่วันเดียว แต่นี่น่าสลดหดหู่ที่สุด แต่เมื่อทรัพย์สมบัตินี่ความโลภมันมากแต่ว่าคนเราใช้ความเพียรพยายามที่จะได้ทรัพย์สมบัติตามที่ตัวต้องการจริงๆนะฮะมันได้ยาก แล้วคุมใจไว้ไม่อยู่ในที่สุดก็ต้องไปลักขโมยเขา นั่นคือธรรมชาติ แล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกหนทุกแห่งมันเหมือนการเรียนหนังสืออะไรทั้งหมดนั่นแหละมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องปฏิบัติธรรมเห็นไม่เรียนหนังสือนี่ที่จริงเราก็เปิดโอกาสให้คนเป็นด็อกเตอร์ได้ คุณเรียนเอาสิ และคนเป็นด็อกเตอร์ได้สักกี่คน ด็อกเตอร์ที่มีความสมบูรณ์พร้อมมีความรู้ดีมีความคิดดีมีทักษะดีๆมีคุณธรรมสูงมีสักกี่คน มันเป็นเรื่องใหญ่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าเราจะมองไปในแง่ความรู้ในแง่ของความคิดในแง่ของความสามารถในแง่คุณธรรมเนี่ย ข้างปลายมันน้อยนะ มันเป็นธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายเหมือนภูเขาในข้างฐานล่างมันจะใหญ่กว่ายอดภูเขา คนปฏิบัติธรรมะมันก็มีลักษณะอย่างนั้นนะอยู่ข้างล่างล่างนะศีลได้แต่ข้อสองข้ออะไรแต่อะไรเนี่ยพอสมควร ธรรมชาติ เรื่องศาสนาก็เป็นการทวนกระแสอารมณ์ทวนกระแสกิเลสทวนกระแสสังคมขึ้นไป เอาขนาดระดับศีลไม่ต้องพูดลึกซึ้งระดับศีลก็สาหัสสากรรจ์แล้วทำยากกันแล้ว ในสังคมไทยเราจึงได้ยินได้ฟังในปัญหาเรื่องละเมิดศีล คือทุกวัน อ่านหนังสือพิมพ์ก็ทุกวันดูข่าวโทรทัศน์ก็ทุกวัน มันเปลี่ยนแต่คนทำเปลี่ยนแต่สถานที่ทำเปลี่ยนแต่คนที่ถูกกระทำแต่เจตนาในการทำยังเหมือนเดิมนะ มันเกิดมาจากอารมณ์เกิดมาจากกิเลสทั้งนั้น เราจะแก้ปัญหาระดับที่สงบพวกปัญหาสังคมปัญหาจากกรรมต่างๆได้เนี่ยก็บุญแล้ว อย่างที่เราได้ยินคำกลอนสุนทรภู่ในเรื่อง พระอภัยมณีที่ท่านสอนเตือนเอาไว้ ประการหนึ่งซึ่งขาดพระศาสนาทั่วโลกาเกิดทุกข์ถึงยุคเข็ญครั้นจะกลับดับร้อนผ่อนให้เย็นก็ต้องเป็นไมตรีปณีกัน เอาขนาดเมตตาไมตรีเนี่ยนะฮะ เมตตากรุณาเนี่ย เอาให้ได้ สักข้อเดียวนะฮะเอาขอเมตตาข้อเดียวแต่นั้นเอง เราจะลดความรุนแรงได้เยอะ เราพูดกันเก่งๆเท่านั้นนะพี่พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเวลาพูด เราทำได้จริงหรือเปล่า นอกจากเราต้องการหาประโยชน์จากคนเหล่านั้น นี่คือธรรมชาติของสัตว์โลก แต่ว่าปลาที่ลอย ไปตามน้ำคือปลาตายนะ ปลาที่ทวนกระแสน้ำก็คือปลาเป็นและปลาที่มีชีวิต เมื่อเราต้องการมีชีวิตที่มีคุณค่าก็ต้องทวนกระแสกิเลสกระทวนกระแสอารมณ์ให้ได้อย่างน้อยระดับศีล เพื่อฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี